เอาที่เฒ่าๆจ้ะ
อืม
โอ้
โพดโพเนาะแม่เฒ่าเจ้ามาได้ใส่ เจ้ามาได้ใส่ใหญ่
มาแต่พ่นยานาง
เจ้าพ่อ <laughs> เจ้ามาแต่พ่อยานางวะ
พ่นยานางแล้วโอ้ยเฒ่าแห้งคัก
แม่เฒ่ายังคือเกมแดง
เอ้าบ่แดงดินี่
อ้าวบ่
ปลาที่มันดำอืมปลาที่มันเป็น
ตรงมีห้อยตีนกาแล้วคนสิคักเนาะ
โอ้ยเอาล่ะแต่ซ้ำนี่ก็หลายแล้ว
<laughs> เอาเลยค่ะ
ซ้ำนี่ก็หลายแล้ว
บรรยากาศนะคะ
อืม
ตัวละคร
บุญอ่ะ
บุคคลที่สำคัญในเรื่องนี้นะคะ
อืม มันน่ะแล้วแล้วซ้ำนี่ก็เฒ่าแล้วโอ้ยสิเฒ่าซ้ำนี่
ในเพลงนี้ <coughs>
อีเข้มันเห็นมาเจ้าบ่เห็นหยังก็คือละเอียดมา
อืมบ่แต่งกระเถาแล้วว่ะหน้าสุดเบิ่งสุดเบิ่งเสือ
เบิ่งสุดเบิ่งเสียเนี่ยคือบ่ค่ะ
อืมหัวกับงอกพร้อม
คือหัวก็งอกเด้
อืมหัวกับขาว
หัวก็ขาว
โอ้ค่ะอีหลี
แต่ว่าเฒ่าบ่ได้ก็ยายปากแตกเลย
นี่นะคะจะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงนะคะ คันเป็นไปได้เจ้าเขี้ยวหมากได้บ่ยาย
บ่ได้ว่ะ
<coughs> เอาแบบเขียวแดงๆอะนะเอาลีดแดงๆนะเขี้ยวหมาก
เคี่ยวหมากติโอ้เฮ็ดบ่เป็นเว้ยบ่เคยเคี่ยวเลยค่ะ
<laughs>
แต่แม่มีลิปสีสีสีเหมือนเคี่ยวหมากอยู่เด้เดี๋ยวหาก่อน
อืม เคี้ยวหมากปากแดงๆอืมนี่นะคะ
ไม่ลิปนี้มันก็จะเป็นปากดำๆอยู่นะ
อ๋อ
เอาไปไหนอ่ะไม่เห็นแล้ว
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงกันนะคะ เพลงของน้องธิดาลิงนะคะ นี่ แม่เจี๊ยบก็แต่งเป็นคนเฒ่านะคะ
ผู้เฒ่าเลยค่ะ
สิทธิ์ผีกับน้องปายบ่ได้แต่งเด้
เอามันเพิ่นสิแต่งอยู่บ่
บ่ไม่แต่งหรอกเบิ่งส่ง <laughs> คันสิแต่งก็สิบ่เอาเฒ่าขนาดนี้หรอกว่า
จะให้เป็นลูกละมั้ง
<laughs> เนาะ
อีแค่มันก็สิได้ไปเอิ้นสันแม่
คุณแม่ คนน่ะ
หนูว่าสิได้ยกมือไหว้
ไม่เฒ่าอีหยังถ้าฮอดกันแดด
ถ้ากันแดด
เขาต้องเฮ็ดกัน
บ่ได้กันแดดให้มันมน
เขาเฮ็ดขาต้นๆนี่ เฮ็ดมีแหงอะนะเอาไปแหงเขียดแหงหยังอะนะ
มันมน คุณน่ะไม่เฒ่าใส่เขาส่งยินเด้
<laughs>
ไม่ใช่ ไม่เฒ่าใส่ส่งยินกันโปบ่แม่นหยังได้ห้าห้าสินเฮีย
อืม อืม
สินเฮียกัน
นี่นะ แม่เฒ่า ทากันแดดก็เป็นปกติแม่เฒ่าสิขาแตกแหงเด้
โอ้แตกแห้ง มันแตกเนาะ ค่าเล็กบาทเนี่ย
เอาเนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงกันแล้วนะเพลงน้องธิดานะคะ พูดได้เห็นยินข่าวว่าสิไปถ่ายอยู่ทุ่งนา ยังไม่เคยไปจักเถื่อทุ่งนาธิดาอยู่อยู่แถวใด นี่แหละมื้อนี้แหละสิไปเบิ่งกันว่านาธิดาเป็นจังได
มันต้องมีใส่ผู้เฒ่าเพิ่นต้องใส่พระ เด้ต้องมานี่เด้ ไม่จังได บ่บ่ใส่ก็ได้วะ
บ่ใส่ดอก กันแม่เฒ่าคนอื่นน่ะเขาใส่ผ้าอยู่แต่ว่าคันแม่เจี๊ยบเนี่ยต้องเอาเสื้อฟาง <laughs> ต้องเอาเสือฟางห้อยคอ
ยังคือเนาะ
อืมคือ
เดี๋ยวเราก็ต้องทาสีนี้มันจะได้ดำๆมันมันเป็นสีคล้ำ
อืม โอ้มีสีดำพอ อ๋อ
ๆอ่ะ
ลิป
คือไหม
สีคำ
อืม
อืม อันคิ้วนะเอาดำกว่านี้ได้ปะคะเออเอาอัน เอาต้นๆหน่อยวะ
คิ้วเอาออกเลยติแม
แมน่
มันนี่
เอาอัน
บ่มีคิ้วมันจะเป็นตะเบิงบ่
เอาผู้เฒ่าเขาคิ้วงอกเด้
ตายคิ้วกับบ่มีฮะนี่
แม่นผู้เฒ่าคิ้วงอก
บ่เฮ็ดบาปกันแท้คิ้วก็เอาออกบ่
แมนเอางอกงอกค่ะ
แม่มันนี่เอาคิ้วก็ลบแล้วเด้อพี่น้องเด้อคิ้วก็บ่มีแล้ว
อืมเอาคิ้วงอกงอก
คิ้วก็บ่มีแล้วเอา
อืม เอานี่นะคะป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนานะคะ อืม
มันแล้วเลยดิมันบ่ได้เฒ่ายากปานนั้น
ว้า ว้าบ่เบิ่งตัวเองเลยนะเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า โจรคักๆแล้วทางโจรคักๆ
โอ้ยหน่อหน้าก็จะเป็นไก่
คือคักคือแน่เลยนี่
ไก่กะไก่โอ้ยหน้ากระไดปวดเอวแล้วธิดามาเอายาดิลูก
มาครับก็
หมออย่าลักเกือบยายเด้อ
เดี๋ยวยาย
ฮะ
เจ้าบ่เมื่อยบ่เจ้าสิไปเอาเกิดอีกเด้
หัวไม่หันละย่างไก่บ่นี่
ไกลแล้ว
ไม่เอาสั่นไปเอาเกือบ
ค่ะทางไปนาน้องธิดาลาวนะคะ ป๊าด คือมีขัวใหม่น้ำโอ้คักเนาะ โอ้มีขัวไหมน้ำ โอ้ ดูสิดูสิมีขัวข้ามน้ำด้วย แต่ว่าน้ำแห้งหมดแล้ว เหลือแต่ขัว โอ้ดามีคนก่อไผ่โดน ก่อไผ่ หน่อไม้ไผ่บาน โอ้ ดูสิทุ่งนอกทุ่งนา
ใช่นั่นบ่เฮียน
หลังไดนอ บรรยากาศทุ่งนา อยู่ที่โพนยานาง ลมเย็นค่ะ โอ้ยคือเถาคักแท้
เป็นมา ฮะ
เรื่องหนาเขาเขากินที่เตียงเตียงไม่ได้ว่าสั่น
แม่
อัน
แม่จมเหรอเด้ว่าโอ้ยคนผู้จบผู้งามคือให้เด็กเป็นผู้ให้
ค่อยๆค่อยๆย่างไงเด้อผู้ใดไปก่อนก็ได้
คิดเถียง
ไม่เท่าทางหลังนี่สีล่มแล้วนี่ สีล่มคุบข้างหน้าแล้ว
เรื่องที่สองนี่ก็ล้างปั๊มแล้วเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามนี่ย่านเนี่ยย่านเนี่ยนั่งสาดอยู่
โอ้ย กุ้มใจ
เฮ้ย บอกแล้วก็เท่า มาถึงแล้วค่ะ มาหอแล้วเถียงนาน้องธิดา พาดหากนมาครั้งแรกทุกคน ลมลื่นดีเนาะ มึงนี่ ยามนี้เขาก็เกี่ยวเขา ปั่นเขาแล้วเรียบร้อยนี่ปนะกองเฟืองกองใหญ่เห้าพี่น้องนี่ ป้าดีดอกนี่แหละ ก็เคยมาครั้งแรก สบายดี สบายดีป้าค่ะค่ะเนาะ นะ บรรยากาศ เลี้ยงไก่อยู่พี่เลย อืม โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี นี่เด้อนี่เด้อเถียงนาน้องธิดา สำเฮือนหลังหนึ่ง <laughs> โอ้บรรยากาศดีดี สบายเลยนอนอยู่ไฮอยู่นาทุกคน เออ เถียงนาซ้ำเฮือนหลังหนึ่งนะเฮือนใหญ่ดี นี่บรรยากาศทุกคน นี่บรรยากาศ บรรยากาศดีแฮงทุกคนนาน้องธิดาเด้อเนี่ย อืม
ตายว่ามัน
ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศทุ่งนาน้องธิดาทุกคน เห็น เห็นสวนแตงนำคือปะ เออธิดาปลูกแตงพร้อมได้นี่ มีเท่าเขาจะปลูกมะแตงพร้อมทุกคน คนนะโอ้บรรยากาศเนาะบรรยากาศดีทุกคน เออ เออคักคักคัก พูดอ่ะถ้าพูดก็มีน้ำน้ำดิ นี่ โอ้ใส่ตรงคงสีคักเนาะ นี่มีตรงมีอย่างคักแล้วนี่ อืม มีตรงคงสีคัก ยามน้ำทุกคนใส่ตรง นี่หาปลา อู้คักอีดีนี่ เออยามน้ำท่วมเลยค่ะนี่ ปลาดิโถ เออ ยามน้ำนี่ท่วมหมดค่ะวะ นี่ทุกคนทงนานะน้องธิดา น้ำก็ถือว่าแห้งเลยทุกคน แต่ยามน้ำนี่น้ำหลายหลาย เออคักแนวหนึ่งนะทุกคนเนาะทงนาอยู่ทางฝั่งสะหวันนะเขตทุกคน เออ ถึงว่า ถึงว่าสีบ่มีภูเขาแต่ว่าคักแบบหนึ่งเลย เออคันมีภูเขาก็สิคักแบบหนึ่งทุกคนเออ ทงนาอยู่อันคำม่วนก็ถือว่าบรรยากาศดีมีภูเขาเนาะแต่ว่าทงนาอยู่ ทางสะหวันนะเขตก็คักดีทุกคน บ่มีภูเขาแต่ว่าได้เห็นทุ่งนาเนาะหลายๆแบบแต่ละคนเนาะทุ่งนาแต่ละคนก็เจ้าสีติดๆแล้วก็เฮ็ดนาแบบเลียนๆกันเลย แล้วก็ อ่าอยู่สวรรค์เนาะก็เจ้าก็สิปลูก มักแตงทุกคนปลูกผักกาดดอกเนาะเอออยู่แถวบ้านซองเขาเจ้าก็สิปลูกคือกันทุกคนหลังจากแล้วให้แล้วนาเขาก็สิปลูกมักแตงเนาะปลูกผักไว้กิน นี่แหละอันนี้สวนมักแตงอันนี้สวนมักแตงเจ้าได้เนาะ โอ้ค่ะค่ะ เห็นเก็บไปเทื่อหนึ่งนะคือว่า โอ้หมักแตงเมืองนี้เมืองนี้ อ่าหมักแตง นี่นี่ กำลังจ่อเลยนี่กำลังจ่อมาก
มันหยังนั่น
พูดนะ
เขาสวนเพิ่นปรารถนา
แตงโอ้สิมาหาลักมาแตงแถวนี้แหละนี่ สอนมาแตงกับเจ้าป้าดิโถ พูดนะพูดนะหน่วยใหญ่เลย เห็นมักแตงอยากตำเนาะ ตำกินโคตรสีแซ่บ ป้าดมาแต่ไส อ้าวมาแต่ไสนี่ มาแต่ไส เดี๋ยวจอดก่อนมาแต่ไสเจ้ามาแต่ไส มาแต่เฮิน คือมาไก่แท้ ย่างมานะ ป้าดย่างมาไก่นะ ลงเฮียละ
หาหลานน้ำหาหลาน
โอ้ มาหาเอิญธิดาบ่ดิ
เออน้ำหาหลานพาหลานมาหาธิดาลาว
เอฟซีน้องธิดาได้ไหมโอ้
ป่า
สุดยอดป้าพูดน่ะ บักอะไร ป้าคือพากันมาเต็มเลยมันนี้โอ้พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะเต็มเลย
แจงมีธิดาลาวก็งามตลอด
โอ้ นี่นะน้องๆมาลินนำธิดานะคะ
ปลูกผักงาม
โอ้
เขาไปซ้อมหาอย่างลูก
ใส่เอ้ยธิดาอยู่ไสอ่ะขี้มองไหน <laughs> บอกหยอกซื้อ <laughs> นางลิน ธิดามาดู ดูสิใครมาเนี่ยเต็มมากเลย ม่นหามาแต่งธิดากัน ว้ายโถ เอฟ ซี ตัวยงนี่ไหนแม่นบอก เอฟ ซี ตัวยงน้องธิดา โอ้ ลงเฮียนแล้วก็มาหาเออธิดาหมดนี่โอ้ อืม คนนะถ้าคนกันหนองสะ โอ้บรรยากาศดีเนาะ
คุณอ่ะโอ้ยเนาะอ่อนซ่อนเด้
หอมซอน
เอาร้องเพลงสิ หาปันข้ามโขงสิเร็วๆเข้าเอา
เออลองหอมดูค่ะ
ร้องเร็วๆใครร้องได้มีขนมเจก
<laughs> ป้าติดโทษสุดยอด
ก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ ยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออะไร อยากเห็นแสงเห็นชีวิตลำเค็ญคนพระเนจรสู่กรุงเท
เข้าไปอยู่กับเพื่อนสิลูกไปเลย
พมหา นค
เข้าไปอยู่กับเพื่อนเข้าไป
ร เวทีโซอยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อยตามลาตามหอยจากบ้านหาไกลหวังแค่เงินสักก้อนกลับไปให้คนทั้งบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน
ป้าสุดยอดเก่งดี
ร้องจบอีหลี
หนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเดิมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ ได้ เหนื่อยยากบ่ท้อ เมื่อบ่รอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้าได้จากทั้งยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอความฝันคืนเมื่อบ้านเฮา
ป้า
สาวลาวคนนี้จะสู้คดีเพื่อคนข้างหลังลำบากทำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากเลือกวันใดบ่ดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฟังคำโค้ง
ป้าสุดยอดตบมือให้ตัวเอ
เก่งมาก อ่ะ
ง
ชื่อเพลงชื่อว่าจังไดลูก ชื่อเพลงว่าอะไร
ฟันข้าม
โอ
โอ
โขง้
ผู้ใดเป็น้เจ้าของเพลงนี่บัดนี้
ธิดา
เอ
โอ้ เก่งเก่งเก
อเก่งเก่ง่ <laughs> อุ้ยเก่งหลายเก่งหลาย
ง
เอฟซีตัวยงนั่นนี่นะ
เก่งหลายเก่งหลายเอฟ ซี ธิดาลาว
แมน
เอฟ ซี ฟันน้ำนมมิตรรุ่นนี่ล่ะ ได้ใช้ผู้ใดเกิดพร้อมธิดาลาวเป็นหมู่ธิดาลาวยกมือขึ้น
อืม
ไหนใครเกิดพร้อมกับธิดาลาว
มีไหมคะ
มีไหม
มีแต่รุ่นน้องมงทรง
ไหนใครเป็นรุ่นน้องธิดาลาวยกมือขึ้น
อืมรุ่นน้องที่ดาราวโอ้รุ่นน้องมาเลยนี่
รุ่นน้อง โอ้น้อง ใช้ผู้ใดเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายบ่นี่มีบ่
โอ้มีนะ
บ่มีเออมีแต่รุ่นน้องธิดา
เอานี่นะคะบรรยากาศนะคะน้องๆร้องเพลงหอบฟันคำโขงโอ้เก่งอีหลีสุดยอด
เก่ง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 นี่ค่ะบรรยากาศ ปลาเข้าบ่เนี่ย ปลาธิดาปลาลูกปลามันคำปลาแสงเสมอ
ไปบานนี้ไป
นู่นไงพ่อรอเราอยู่ปะ
ไป
นะคะ
เดี๋ยวไปดูน้องดูพี่ธิดาถ่ายเอ็มวีกันเนาะ
ไปไปให้กำลังใจธิดาลาวธิดาลาวจะถ่าย เอ็ม วี นะวันนี้
ไป ไปดูเลยพูนไปทุ่งนาพุ่นแหละ
ไปเลยไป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 พูดอู้
ป้าดิโถ โอ้อ่อนซ่อนเด็กหน่อยห้องปันแม่งอีนะ โอ้ห้องประสานเสียงกันค่ะอีหลี
เขาลองจบอีหลีเด้อละ
แมน นี่บ่งบอกได้เลยว่า ตัวยงจริงๆ คนน่ะ
เอฟ ซี ตัวยง
ไปไปเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศกันทุกคน ถ่าย เอ็ม วี น้องธิดานะคะ